เรื่องที่หนึ่งนะครับที่ผมจะเล่าก็คือว่าความเสี่ยงในการเผชิญไฟไฟป่าเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือพื้นพื้นที่ลาดชัน พื้นที่ลาดชันเนี่ย เวลาไฟมันมาใช่ไหมครับ มันมีสองกรณีก็คือไฟมันจะ มันจะเผาไหม้จากข้างบนลงมาข้างล่าง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมันไหม้จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ทีนี้เนี่ยเวลาไฟมันไหม้เนี่ยมันจะดูดเอาลม ซึ่งซึ่งลมเนี่ยกับไฟเนี่ยมันมันก็จะอยู่ด้วย คู่กันอ่ะเวลายิ่งยิ่งกองไฟมัน มันโหมมากขึ้นมันก็จะดูดเอาลมเข้ามามากขึ้น มันก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้ากรณีของชาวบ้านเนี่ยถ้าเรารู้จักคุ้นเคยกับสถานที่เนี่ย เราก็จะมองว่าถ้าตรงนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ลาดชันอันนี้มีความเสี่ยง มีความเสี่ยงสูง ในการที่จะเข้าไป จัดการไฟป่า เพราะว่าถ้า ถ้าไฟมันลามจากข้างล่างขึ้นมานะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าลมมาปุ๊บเดียวนะครับปุ๊บเดียวเลย มันจะลามขึ้นมาแบบ มันจะลามคือเปลวนะเปลวมันจะเปลี่ยนทิศ เปลวไฟเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนเปลวมาอย่างนี้มันจะสามารถที่จะลามทันทีทันใด มันจะลามเร็วมาก อันนี้เนี่ยถ้าคนไม่รู้จักใช่ไหมฮะถ้าคนเราไม่คุ้นเคยเนี่ยเราไปอยู่บริเวณนี้เนี่ย สมมติว่าคนเนี่ย ไปอยู่บริเวณนี้นี่ คืออันนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากก็คือ หายใจไม่ออกหนึ่งเพราะว่าขาด ขาดอากาศสองเนี่ยถูกเปลวไฟหนีไม่ทันเพราะว่า จะหนีขึ้นไปข้างบนเนี่ย ควันมันควันมันไปก่อนนะแล้วหนีถ้าหนีไม่ทันใช่ไหมครับ คือมันจะขาดอากาศหายใจก่อนนะ สองก็คือถ้า ถ้าเราหนีไปข้างๆนะโอ้โหแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าจุดจุดไฟที่มันจะลามขึ้นไปเนี่ยมันมีกี่จุดยังไงบ้างเนี่ยเราก็ไม่รู้ ทีนี้เนี่ยเพราะว่าวิธีที่จะหนีก็คือว่าเราต้อง หนีขึ้นไปให้ถึงยอดหรือไม่ก็ต้องหนีให้มันพ้นจากแนวไฟ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่คนเข้าไปดับไฟถ้าเป็นชาวบ้านเราคุ้นเคยสถานที่เนี่ยเราก็จะเข้าใจสองเนี่ยกรณีที่ไฟ มันลามมาจากข้างบนนะครับ ถ้าไฟ มันลามมาจากข้างบนนะครับ ถ้ามีพื้นที่ตรงไหนบ้าง ที่ไม่ได้ลาดชันมากสมมุติว่าพื้นที่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ชาวบ้านเนี่ย ที่เราก็จะทำแนว ทำแนวเหมือนกับเป็นเป็นแนว สมมติว่าไฟมันลามมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ทำแนวก็คือเราก็เก็บเก็บเอาวัสดุ หรือว่าเศษไม้กิ่งไม้แห้งออกไป แล้วก็เราก็ดูว่ามันมันจะมีโอกาสลามลงมาเร็วแค่ไหนยังไงบ้าง ทีนี้เนี่ย เรา พอมันลามลงมาเนี่ยบางทีเราก็ใช้วิธีการเผาชน ก็คือเผาขึ้นไป เพื่อเพื่อที่จะเราอย่าไม่ต้องเสียเวลาในการรอจนกว่าไฟมันจะลงมาถึงเนี่ยเราก็จัดการ สร้างพื้นที่แนวกันไฟหรือว่าจัดการ เชื้อเพลิงบริเวณนี้ก่อน อันนี้ก็คือเป็นวิธีการจัดการเนาะถ้าไฟมันมันลงมาเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีนี้ได้แต่ถ้าไฟมันขึ้นมาเนี่ย คือเรา ไม่ต้องไปอยู่บริเวณนี้เลยก็คือมา มาอยู่มาหลบอยู่ตรงแนวสันเขาดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีความปลอดภัยทีนี้แนวสันเขาเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่า มีไฟมาจากอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามีไฟมาจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยก็ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่ามันมี พื้นที่แนวลำห้วย หรือว่าพื้นที่ชุ่มน้ำยังไงบ้าง อันเนี้ย อันเนี้ยตรงนี้เนี่ยมันคือจุดหลบภัย กรณีที่สองนะครับลมแรงอันนี้เนี่ย แน่นอนแล้วครับถ้า ถ้าตรงไหนมันเป็นพื้นที่เสี่ยงกับลมแรงมากๆนะครับ มันมีโอกาส ไฟเนี่ย มันมีโอกาสสมมติว่ามันมีเกิดไฟขึ้นตรงนี้ ถ้าลมแรงบางทีมันมีโอกาส ถ้าลมพัดมาทางนี้ใช่ไหมครับเปลวไฟมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ ถ้า ถ้าเปลวลมพัดมาทางนี้เปลวไฟมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้ามันมีเศษ วัสดุหรือว่า เชื้อเพลิงอยู่ มันก็จะลามไปเร็วมากปุ๊บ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 หนีก็แทบจะไม่ทันนะครับ ถ้าลมแรงเนี่ยเราจะจัดการยังไงเนี่ย ก็ เราต้องขยับ ก็คือหนีถอยจากกรณีที่มันมีคือมันมันต้องห้ามเข้าไปเผชิญกับไฟตรงนี้ครับ สมมติว่าถ้าเราจะทำแนวกันไฟเพื่อจะดับไฟเนี่ยเพื่อจะดับไฟตรงนี้เราเราอย่าไปอย่าเข้าไปใกล้ไฟ เราต้องขยับมาสักห้าร้อยเมตร ถึงหนึ่งกิโลอ่ะ ถึงหนึ่ง กิโลเมตรอ่ะครับเพื่อที่จะสร้าง แนว แนวกันไฟก็คือเราก็จะกวาดเอาใบไม้เศษไม้แห้งออกไป สร้างแนวกันไฟ แล้วก็ใช้วิธีการ ค่อยๆเผา ก็คือ เผาเผาเผาชนจากตรงนี้ เพื่อสร้างเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ ไปสกัดไฟที่มันมาทางนี้นะครับ แล้วก็เผาชนตรงนี้ มันก็จะมา ส่วนตรงนี้มันก็จะ กลายเป็นพื้นที่ที่ ก็คือเศษ เชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะถูกขจัดออกไป อันนี้ก็เป็น วิธีการจัดการวิธีหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้คือลมแรงเนี่ย มันมีวิธีอยู่หลายๆส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาน้ำเข้าไป เข้าไปดับโดยตรงน้ำกรณีการใช้น้ำเนี่ยจะใช้เฉพาะกรณีที่ สมมติว่าเราเผาไปแล้วเนี่ยมันมีเศษตอไม้มีเศษท่อนซุงที่มันยังคุกรุ่นติดไฟอยู่เนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปดับหรือว่าจัดการเพื่อไม่ให้มันลุก อ่ามันไหม้ตอนกลางคืนแล้วก็เศษมันจะได้ไม่ปลิวข้ามมาอย่างเงี้ยครับสามเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่ง ก็คือการการสะสมเชื้อเพลิงมันมีมาก การสะสมเชื้อเพลิงมีมากเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าหมู่บ้านชุมชนไหน หรือพื้นที่ใดที่ไม่เคยมีไฟป่าเลยเนี่ย ถ้ามันเกิดไฟขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันเกิดไฟขึ้นมาจุดไหนก็ตาม คือทุกพื้นที่เนี่ยก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี มันมีความเสี่ยง กับที่จะเกิดไฟป่าหรือว่าการลุกลามหรือว่า และก็ที่สำคัญพื้นที่ป่าดิบเขานะครับ นอกจากจะมีไฟป่าที่มันไหม้แล้วมันจะมีควันเยอะเพราะว่ามันเวลามันสะสมหนาเนี่ยการไหม้การเผาไหม้มันไม่ได้ไหม้แค่ผิว แต่มันมันไหม้ไปถึงบริเวณ โคน ที่มันมีรากที่มันมีไม้ที่มันมีท่อนซุงที่มัน คือ ที่มัน เปื่อยผุพังอยู่ ในดินเนี่ยบางทีมันก็ยังมีควันเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก